อัสสลามุอะลัยกุม เข้ามาจะพาไปเที่ยวชม โลกใบกลมๆมีอะไรมากมาย ผู้คนมากมาย ดอกไม้สีสันสวยงาม จินนา จากบ้านมาไกล ดามควานแดนไทยมาอยู่ในเยอรมัน มาสร้างสรรค์ เมนูน่าทานมาแลคนบ้านชา มาสร้างแรงบันดาลใจ เรียนรู้ วัฒนธรรม บินลัดฟ้าคลามข้ามโลกมาไกล จะอยู่ บนพื้นดินใด รอยยิ้ม ก็ยังจะพิมพ์ใจจากจีนาแม่บ้านไทย ในเยอรมัน ปันสุขสร้างสรรค์ ด้วยกันทุกวันที่นี่แม่บ้านเยอรมัน บายจินนา แม่บ้านเยอรมัน บายจินา จินา บายจินา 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 จินา บายจินา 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 แม่บ้านเยอรมัน บายจินา
โอ้มาเจอทุ่งดอกรัฟนะคะ ทุ่งดอกน้ำมัน หรือที่ทุกคนจะเรียกว่า ต้น ผักคะน้านะคะ หรือต้นผักกวางตุ้ง ต้นเขาสูงมากเลยนะคะ สูงมากเลยอะ หอมดีอะ สวยงามมาก ทุ่งต้นรับนะคะ มันจะมีต้นนี้ด้วยอ่ะ ต้นผักชีลาว เป็นทุ่งต้นรับล้วนๆเลยนะคะ สีเหลืองอร่ามมากเลยอ่ะ ต้นสูงมากเลยอ่ะ สูงกว่าจีนาเยอะเลยอ่ะ มีดูตรงนี้ เพราะว่าสูงมาก มีต้นผักชีลาวอยู่ด้านข้างด้วยนะคะ อยากจะเก็บแต่ก็มีเจ้าของนะคะ ไม่ดี ต้นก็อวบๆมากเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เหมือนต้นคะน้าเลยอะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งข้าวสาลีนะคะ ลมอาจจะแรงไปหน่อย เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าลมจะแรงมากไหม สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะทุกคน เขาจะอยู่ตรงข้ามกัน อีกฝั่งหนึ่งก็อย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ก็คือทุ่งต้นรับ ทุ่งต้น ผักคะน้าหรือว่าทุ่งกวางตุ้งนะคะ ก็น่าเสียดายมากนะคะ ที่สามารถแค่ดูได้อย่างเดียวไม่สามารถที่จะเด็ดได้นะคะ เพราะว่าเขามีเจ้าของนะคะทุกคน แสงแดดกำลังออกดีมากเลย ตอนนี้เวลาทุ่มหนึ่งนะคะของที่นี่ พระอาทิตย์ยังไม่ตกนะคะ อาทิตย์ตกเวลา3 ทุ่มกว่าๆนะคะทุกคน คือพระอาทิตย์ตกช้ามาก ด้านหลังก็คือต้นรับอย่างที่บอกคือแบบ เวลาถึงฤดูกาลของต้นรับเนี่ยคือเป็นอะไรที่ว่าหลงเสน่ห์ของต้นรับมากๆ เพราะว่าสีเหลืองสวยมากๆจริงๆนะคะทุกคน ก็เหมือนทุ่งทานตะวันเหมือนกัน เก็บผักป่าไม่ได้มาเก็บดอกของ ดอกฟันสิงโต ระวังจักรยานนะคะ มาเจอเสี้ยนฝรั่งแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ ได้มาเท่านี้ก่อนนะคะ มีแต่ใบแก่ๆแล้วอะ เดี๋ยวไปหาเอาข้างหน้าต่อนะคะ ว่าจะมีอีกไหม เดินชมธรรมชาติไปพร้อมจินาไปเรื่อยๆก่อนนะคะ มีแต่ใบตำแยนะคะทุกคน ใบตำแยนั้นเยอะมาก แต่ว่าเนี่ยก็เจอแล้ว แต่ว่าคือแบบต้นแก่เหมือนกัน หาไปเรื่อยๆ คุณสามีเริ่มเบื่อแล้วนะคะ คือสดชื่นมากเลยนะคะทุกคน ประมาณว่าเดินไปเรื่อยๆ เก็บผักไปเรื่อยๆ เป็นทุ่งต้นรับแล้วก็เป็นทุ่งของข้าวสาลีนะคะทุกคน มีผักกูดแต่ก็เป็นผักกูดที่ไม่สามารถกินได้นะ เป็นผักกูดที่มีขน มาชมบริเวณนี้นะคะ บรรยากาศมากเลยนะคะ สดชื่นมากจริงๆ ดูข้างหลังคือป่าล้วนๆเลย เจอมาเป็นดงเลยนะคะ เก็บสิคะทำอะไร โอ้อ่อนๆทั้งนั้นเลยนะคะ แถบนี้ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ ลองกลับไปทำส้มผักเสี้ยนดูว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง กลับมาแล้วนะคะ ได้มาตะกร้าใหญ่ๆเลยนะคะได้แต่ว่ากลิ่นของผักเสี้ยนนี่คือแบบอบอวลด้วยกลิ่นกระเทียมมากๆเลยนะคะทุกคน ทีนี้ก็จัดการแช่เขาก่อนเลยนะคะ โอ้ได้มาเยอะเลยนะคะ โอ้ได้เยอะอยู่นะคะทุกคน จินานึกว่าได้มานิดเดียว ตอนนี้จินาก็ล้างน้ำได้ 2-3 น้ำแล้วนะคะ ก็ขอสะเด็ด น้ำหน่อยนะคะ ขอสะเด็ดน้ำ กลิ่นกระเทียมนี่ออกมากเลยนะคะ จัดการ คลุกเกลือเลยนะคะ ไปดูครูวันมานะคะ เขา ใช้เกลือ คลุกๆไว้ค้างคืน แล้วก็พรุ่งนี้ก็มาล้างอีกทีหนึ่งนะคะ กลิ่นกระเทียมฟุ้งมากเลย ได้มายอดอ่อนๆโชคดีมากเลยนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงท้ายๆของเขาแล้ว โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามา ทำส้ม ผักดองกัน